เรียนอาจารย์ประจำวิชานางทิพย์อักษรเรือนแก้ว และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาแสดงนิทานประกอบท่าทางเรื่องเจ้าลิงจอมตะกะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนฤมล แก้วอินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวโยจิตรา มณีศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกานต์ธิดา สาเแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jjariya หลอดเพ็ชรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญธิชาดวงจินดาค่ะ เชิญรับชมการแสดงนิทานประกอบท่าทางได้แล้วค่ะ
มีลิงตัวหนึ่ง มันมักจะหิวตลอดเวลา มันเป็นลิงที่ตะกละ กินจุและนอนเยอะ กินแล้วก็กิน ทั้งวันทั้งคืน แต่มันไม่เคยพอใจกับอาหารที่มันกินเลย อยู่มาวันหนึ่ง เหล่าพวกสัตว์ได้วิ่งเข้าไปในสวนผัก พวกมันทุกตัวรีบกินอาหาร แต่เจ้าลิงจอมตะกละยังกินไม่หยุดเสียที แล้วเพื่อนของมันก็มาเตือนว่า
เฮ้ยนาย กินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเจ้าวัวก็มาเจอเข้า จะปาก้อนหินใส่เรานะ
เจ้าลิงจอมตะกละตอบว่า
เจ๊ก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 โอ้ ได้โปรดให้ฉันกินต่อเถอะนะ กินให้พุงกางไปเลย แล้วเราค่อยกลับ
แล้วเจ้าลิงจอมตะกละก็กินแล้วก็กินแล้วก็กินอย่างเดียว จากนั้นกระต่ายอีกตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า
เฮ้ย กินเร็วๆเข้า ดูตรงนั้นสิ เจ้าวัวมาโน่นแล้ว
เอานะไม่เป็นไรหรอก เขาไม่มาถึงสวนที่เราอยู่หรอก ให้ฉันกินต่อเถอะนะ ฉันจะกินเยอะๆให้พุงกางไปเลย แล้วเราค่อยกลับกันงำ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 
ในขณะนั้นเอง เจ้าวัวก็มาถึง เจ้าหนูจึงเริ่มตะโกน
วิ่งวิ่งวิ่ง เจ้าวัวมาถึงที่นี่แล้ว ทุกคนวิ่งเร็ว
สัตว์ทุกตัวเริ่มวิ่ง มันทั้งวิ่งและกระโดด เจ้าลิงจอมตะกละนั้นไม่สามารถวิ่งได้เร็วเหมือนเพื่อน และมันก็กระโดดไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันกินเยอะเกินไป สัตว์ทั้งหลายบ้างก็วิ่ง บ้างก็กระโดดข้ามรั้วหนามออกไปได้ แต่เจ้าลิงจอมตะกละนั้นกินเยอะเกินไป เมื่อมันพยายามจะกระโดด มันก็ได้ตกบนรั้วหนาม ตามร่างกายของมันนั้นมีหนามปักเต็มไปหมด ในขณะเดียวกันนั้น เจ้าวัวก็มาถึงพร้อมก้อนหินในมือของเขา เขาขว้างก้อนหินไปที่เจ้าลิงและโดนมันเข้าเต็มๆ เจ้าลิงวิ่งกะเผลกไป แต่ยังไงเสียเจ้าลิงก็กลับมาถึงบ้าน มันพูดว่า
เฮ้อ โล่งอกไปที
คิดเช่นนี้แล้ว เจ้าลิงได้เริ่มเดินช้าลง แต่ข้างหลังมันมีเสืออยู่ และมันกระโจนใส่เจ้าลิงทันที เหล่าพวกสัตว์เข้ามาในบ้านได้แล้ว แต่เหลือเจ้าลิงจอมตะกละเพียงตัวเดียว ถูกทิ้งไว้ด้านนอก ขณะที่มันกำลังจะเข้าไปในบ้านนั้น ท้องโตใหญ่ของมันก็ติดอยู่ที่ประตูบ้าน เหล่าสัตว์พยายามดึงมันเข้าไปในข้างใน และเจ้าเสือก็ดึงหางของมันเหมือนสงครามกำลังจะเกิดขึ้น เจ้าลิงจอมตะกละทั้งตะโกนและร้องไห้ แต่เจ้าเสือก็ไม่ยอมปล่อยหางของมัน ในที่สุดหางของมันก็ขาด เจ้าเสือหงายหลังตึง คำรามเสียงดัง ทันใดนั้น สัตว์ทั้งหมดก็ดึงเจ้าลิงจอมตะกละเข้ามาในบ้านได้สำเร็จ ความตะกละของมันทำให้เจ้าลิงเจอปัญหาใหญ่ แม้จะรอดชีวิตแต่มันก็เสียหางไปจนได้